บายดีพี่น้อง มาฮอดแล้วก็สิลง มา มารีวิวตะกะพี่น้อง ยาวแหละมื้ออื่นนี่ก็สิเริ่มลกแล้วพี่น้องฝนตก น้ำหงน้อยหนึ่งพี่น้อง สิจูบน้องแม่ใหญ่เคี้ยวน้ำพี่น้องแล้วก็ หน้าตัวเองก็มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดไห่พี่น้องเอ้ย อืม บางอีมันบ่เล่นน้ำเฮาว่าซั่นบางอีมันเล่นแต่น้ำนองมันหาสมีดมาแทงมันตายว่าซั่นเพิ่นบอกแม่ใหญ่เขียว อืมซ้ำพอยายเงิงกับพ่อใหญ่พามเราจังอยากดำอยากดำอยากดำ หันไปปะอีกหน่อยหนึ่งนี่นางสีบังพี่น้องเอ้ย ตายแหละยาวเบิดแล้วเบิดสีตาแหละพี่น้องป่องปลายเอ้ย ไข่ในแต่หน้าให้ใหญ่เฮาซองไห้นี่ยังมีน้ำกระดำดำดำขึ้นมาม้วนนั่นนะยังมีน้ำนะเขียนนะพี่น้องเขียนหลุมนะ สองสี่มีน้ำพันเจ็ดแปดเก้าไห้เลยพี่น้อง แล้วก็สิดูดตื่มเนาะ ดูดน้องไม่ใหญ่เคี้ยวดูดน้องตัวเองจนอยากแล้วผู้บ่จักล่ะพี่น้อง คันกระเทินว่าดำก็สมมุติว่าได้บ่หลายก็อยากให้ได้ฮอดพี่ฮอดเขตเสาหัวไม่ใหญ่เคี้ยวพี่ล่ะพี่น้อง คันกระเทินว่าตกอีกก็สิแล้วดำจนแล้วพุ่นแหละ โอ้ยยาวบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยขนาดกะปลาดำยังบ่ยาวปานใดกะเฮาเสียยาวบ่แล้ว บ่มีหญ้าปานใดเนาะ อืมกะบ่มีหญ้าปานใดพี่น้อง กะสีตา บ่ยาวอืมบ่ยาวจะบ่มีหญ้าปานใดปีนี้กะงาม กะงามพี่น้องเอ้ยป๊าด หน่อไม้บ่หน่อไม้เกิดบ่อันนั้นแนมไปน่ะ สบลบอยู่พี่น้อง หรือว่าก้านมันบ่ตาลายบ่บ่หน่อมันนำพี่น้อง อืมบ่อยู่เดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ยกลับมาเฮือนซ่านบ้านซอง พ่อใหญ่พามก็เฮ็ดสะอาดเรียบร้อย เฮ็ดเป่าเฮ็ดแป้น มื้ออื่นนี่สิเริ่มลกกาพี่น้อง เฉพาะเราจะว่ากายาวแล้วกายาวแล้วกันถ่ายอีกเครื่องนี่บ้างแท้ๆแล้วอ่ะ นี่พี่น้อง ทั้งยาวทั้งเขียวทั้งงามกาปีนี้พี่น้องเอ้ย พอดีนะดำตัวนี้แล้วล่ะกะถ้าพ้นสิตกกะ หวดหนากับผู้ที่ขามไปดำหน้าเฮาอีกทงหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้องตัวที่เฮ็ดหน้า เจหนวดอะไรพี่น้องที่เฮ็ดหน้าเจหนวดตกตะกาซองตาอะไรพี่น้อง อืม มื้ออื่นนี้ก็เริ่มลกกาแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิอั่น ว่าสิแวะซื้อปุ๋ยห้านตัวเคยซื้อเพิ่นเขาปิด สิไปห้านแม่ใหญ่เขียวนี่แหละก่อน ปุ๋ยนะพี่น้องเอ้ย ปีนี้ปุ๋ยนี่ก็สิหลายสอบเติบราคาปุ๋ยก็ขึ้น สอบละเก้าร้อยสามสิบบาท ไปเฮ็ดนาสองถุง แม่ แม่ ไปใช่เลย อืม เธอใช้ไปค้นมาแต่เฮือนยายเขียวพี่น้อง เวียดถูก ไปค้นมาใส่เลยพี่น้อง อืม บ่อยู่เดือนหนึ่งพี่น้องเลย มื้ออื่นเตรียมพร้อม ลกกา หามตู้ขึ้นเทิงเฮือน อ่ะอ่ะ เออพอดีปั๊บลุงมา พอได้ซอยกันหาม
ไปไป
เฮือนยายเงิงก็มี
วิทวิท
ฮะ
ป้าน่ะปอกล้องไปยับขึ้นก็พอเอาขึ้นได้ได้ว่าละเจ็บ ลง
อีพอนี่ยังเจ็บอยู่บ่ฮะ
โอ้ยเจ็บหมองได้เนี่ย นั่งตั้งซะก่อน
เตือยลง เตือยลงเด้อ
เออเออเออเอาเตือนลง
ลงลงมา ไป
บ่ห้ามเตะไปใช่ละเมื่อหรอบ่ยังเนาะ
โอ้ยทำติดก้นผู้บ่าวพวกเจ็บ
เออเอาเอาต่อกัน พอแล้วข่าวเด้อมันบ่ลง
ไปสิไปใส่
ไปรถมาแล้วอ่ะ ขึ้นรถ
หัวเฮือนหัวซ่านพี่น้อง
ไป รถไป
พ่อใหญ่พามเราเฮ็ดผู้เดียวเราพี่น้อง
รถ รถเด้อนางลง อ้าวขอชี้เอาให้ไป แน่เอาโห รถอยากคนคนอยากง่ายห้องวะ แน่ นะ
กลางใหม่จนเบิด
แน่แน่
กันยูกิได้เนาะออกบ่ได้ ว่าสิใส่เสาปูนยังบ่ได้ใส่ซ้ำ <laughs> อันนี้ดินบล็อกเขาเจ้าถิ่มมาเด้พี่น้องที่อันเวียดเฮ็ดเฮือนแม่เต้เพิ่นถูบถิ่ม เขาเจ้าถูบลงนะแล้วก็ไปเก็บมาเมียนนี่ เอามาเมียนนี่ก็ยังได้ประโยชน์ได้นี่พี่น้องนี่ เอาไว้ก่อยังได้ได้นี่ หลายก้อนเติบนี่ ของเขาถิ่มก็เป็นของดีลาว ก่อนี่ก็ได้หลายเติบนี่
อ๋อคือได้ทรงตักเหรอ ไปเฮ็ดให้ เองบ่
โอ้ยสมาเก่งแท้
มุกอีเมลก็เป็นจังซี่ฮะ ตรงอยู่พี่
บ่ อ้าวมักนาดให้ลุงนะแม่เว้ย
นะ
มักนาดให้ลุงหน่วยหนึ่งเขาจับมาตั้งไว้สามหน่วยเฮียงกันอยู่เทิงนะอ่ะให้เราหน่วยหนึ่งมักนาดนะ ป้อนมักนาดลงมาในแม่หน่วยหนึ่ง
ในนั่งเฮียอยู่นี่ล่ะ
ต้นกล้วยก็เบิดแล้วมา เหลือสามสี่ต้น กลับมาสู่บ้านเฮือนเฮา จักเด้
กะเพรา
ล้อมเด้อ เขาไปทำลาย
เขาเขาในเฮือนแหละ
อ่า เขาไปกวดกาผมขึ้นห้องทางพระแล้ว
ฮะ
ไปหลับในห้องพระผู้
อันนี้อะไร
เออไปนั่งตะบอรถก็หลับหมด
<laughs> บอกนางตะมอบอีก
เออ อ่า
ตายหูจะควมแหละ
อ่า เอาดูเขาไปนั่งตะบอเลย
อืม
ลำมาลำนี่ออกว่ะเลย
อืม
มันจะเป็นพระบ่
บ่เคยไหว้พระ
เตียงเฮากะจักหน่อยก็ได้เอาเขาเลยเว้ย เตียงเฮาว่าเตียงนอนฮะจักหน่อยก็ได้ง่ายของห้องคือเก่ามันรู้จักควมแหละมันรู้จักตกรู้จักอันนั้นแหละ
เนี่ย อืม
ยังบ่ อย่ามันตก <laughs> บ่เขาเห็นล่ะ ฮึ ยังหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย บ่ทันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อดใจรอไว้คลิปหน้าซะเด้อพี่น้องแบดเบิดพี่น้องคลิปนี้ ยังมีแนวให้เบิ่งให้ส้มหลายบ่ได้อยู่เฮือนเดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง ยังมีหลายแห้งอันนี้พี่น้องรอเบิ่งรอส้มคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อันนี้มารีวิวบริเวณเดินเฮือนเดินซ่านให้พี่น้องเบิ่ง
ในขันก็จะมา
อยู่ไสโทรศัพท์นะ ขอกระเซี่ยวขอสะอาดกันของข่อย สิลงไปใส่หนีอาเอื้อยก่อนติดหนีอาเอื้อยสองแสนห้าสิบยังบ่ได้ไปใส่แล้วเลย
รถมัน
จะได้ถามอีพ่อผู้ป้ารถมาเนาะ